ทหารที่โดนระเบิด
โอเค สวัสดีค่ะทุกท่านคะ ก่อนอื่นขออภัยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการมาที่วัดโพธิ์ทองในวันนี้คือหลวงพ่อท่านให้มารับผ้ายันต์ให้กับทหารนะคะ ก็เลยไม่ได้ทราบว่าจะมีสื่อมาเยอะขนาดนี้นะคะ เลยใส่เสื้อยืดของมูลนิธิมาเฉยๆ ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยค่ะ เบื้องต้นค่ะ โอเค เอาเข้าประเด็นกันมา
กรณีทหาร
กรณีทหารนะคะก็
ที่โดนเหยียบกับระเบิด
เป็นเรื่องที่เรา เสียใจอย่างมากค่ะ ที่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ และนี่เป็นเรื่องที่ผิดในเรื่องของสนธิสัญญาอย่างร้ายแรง อันเนี้ยเราขอประณามค่ะ เราขอประณามการกระทำแบบนี้นะคะ เพราะว่า เราเช็คพิกัดเรียบร้อยแล้วที่ช้าเนี่ยนะคะ มาจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ช้าเนี่ย เป็นเพราะว่าเราเช็คพิกัดให้แน่ใจ จะได้ประณามได้ถูกต้อง และบอกข่าวพร้อมๆกัน และดีใจมากค่ะที่ได้คุยกับสื่อทุกท่าน เพื่อที่ให้ทุกท่านช่วยบอกทุกคนต่อจากเราด้วยค่ะว่า เขาวางระเบิดในพื้นแผ่นดินไทยค่ะ เขาวางระเบิดในผืนแผ่นดินไทย ซึ่งเราเช็คพิกัดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรและต้องประณามค่ะ แล้วทำให้ทหารไทยของเราถึงขนาดที่สูญเสียอวัยวะ นะคะ แต่ ในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่สมควรอยู่แล้ว เพราะว่ามันถึงเวลาที่ตามการเจรจายุติยิง เราสามารถเคลียร์พื้นที่ได้ แล้วไหนคือพื้นที่ประเทศไทย เราต้องสามารถที่จะเดินไปได้เข้าใจใช่ไหมคะ ในพื้นที่ของประเทศไทยทุกคนสามารถเดินไปได้ แต่เนี่ยพอเราเดินไปตามที่ควรจะเป็น ในขอบของประเทศไทยเพื่อทำรั้วลวดหนามนะคะ ในสิ่งที่ควรจะเป็นกลับกลายเป็นว่าเราเจอกับระเบิดและเจอระเบิดเยอะมาก ในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามเคลียร์ให้ดีที่สุด แล้วเราไม่ต้องการการสูญเสียมากกว่านี้อีกแล้ว ก็ขอประณามอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำเรื่องไปยัง ศาลโลกด้วยค่ะ
อย่างกรณีของกองทัพบกเองเนี่ยตรงเนี้ยก็ออกมาพูดบอกว่าการกระทำของกัมพูชาในเรื่องของการวางระเบิดตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะของการวางอาวุธซ่อนเร้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นขัดกับข้อตกลงหยุดยิง 13 ข้อตรงนี้พี่บุ๋มมองยังไง
ใช่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขัดกับข้อ ตกลงในการหยุดยิงชัดเจนอยู่แล้วนะคะ อันนี้คงไม่ต้องสงสัยอะไร ดังนั้นด้วยมาตรการอื่นเรื่องของกำลังพลหรืออะไรหลังจากนี้นะคะ เรายังไม่ถอยค่ะ ขอใช้คำนี้เลยนะคะ เราจะยังไม่ถอยค่ะ เพราะเราไม่มั่นใจกับสิ่งที่เขาทำ จนกว่าเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ เราจะเห็นการสูญเสียที่ไม่เกิดขึ้นหลังจากนี้อีกนะคะ แต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ยมีการกลับบ้านกันแล้วนะคะ ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่กลับบ้านกันแล้วเนี่ย แต่ด้วยความเป็นห่วงช่วยฟังประกาศจากทางเราด้วยนะคะ ว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดอะไรขึ้น ช่วยฟังประกาศด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
พี่บุ๋มหลังเปิดตัวมา ทางสื่อกัมพูชามีเหน็บนิดนึงบอกว่าประเทศไทยใช้นางงามใช้มงกุฎ
ค่ะ
นะแต่ว่าของกัมพูชาเนี่ยใช้ข้อเท็จจริงอยากจะตอบโต้ยังไงครับ
ค่ะ ข้อเท็จจริง <laughs> ขำ ก็ถ้าประเทศไทยใช้มงกุฎก็มงกุฎเดียวละค่ะเรามีไม่ถึง18นะคะ ดังนั้นก็ สบายใจได้ค่ะอันนี้มีทั้งมงกุฎและมีทั้งสมองมีทั้งประสบการณ์การทำงาน มงกุฎก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจค่ะแต่สิ่งที่บุ๋มเองภาคภูมิใจมากกว่านั้นนะคะคือการทำงานในพื้นที่ที่มีมานานมากแล้วนะคะคงไม่ใช่แค่การเคยเป็นนางงามอย่างเดียวนะคะแต่ที่มายืนตรงจุดนี้ได้คือการอยู่ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เดือดร้อนการที่บุ๋มได้ ลงพื้นที่จริงๆบุ๋มว่าตรงจุดนี้ต่างหากที่ได้รับคัดเลือกมายืนอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะคงไม่ใช่เป็นเพราะสวยอย่างเดียวค่ะ
ประเด็นเรื่องหนังสติ๊กค่ะพี่ปุ๋มที่ว่าทางฮุนเซนออกมาโพสต์ว่าไทยมีการใช้หนังสติ๊กยั่วยุอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะงงแงเนาะ ก็ จริงๆแล้วเราได้รับการ รายงานนะคะจริงๆแล้วเป็นน้องๆทหารก็เราได้รับการรายงานตั้งแต่วันที่บอกว่ายุติหยุดยิงนะคะหลังจากนั้นเขาใช้หนังกระติกยิงแล้วก็โยนหินเข้ามานะคะจนน้องๆทหารเนี่ยรายงานมาว่าไม่ได้นอนกันทั้งคืนอันนี้คือความจริงที่เราได้รับการรายงานมาจากน้องๆที่เราดูแลในพื้นที่อยู่ หลังจากนั้นเนี่ยก็คงไม่รู้ว่าคือจริงๆฝั่งนั้นน่ะเราต้องบอกว่าฝั่งกัมพูชาเริ่มก่อนนะคะ ขอใช้คำว่าเริ่มก่อนและเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจทางทหารกัมพูชาเขาชอบโซเชียลค่ะ แต่มันเป็นหลักฐานได้อย่างดีเลยค่ะว่าเขาแม้กระทั่งประดิษฐ์หนังกระติกยิงใส่เรา นะคะเขามีภาพยิงใส่เราด้วยที่อัดเป็นคลิปมาเองเลยต้องขอบคุณทหารฝั่งกัมพูชานะคะที่เขาชอบ ถ่ายแล้วก็ไลฟ์แล้วก็ลงโซเชียลกันขนาดนี้นะคะมันเลยทำให้เราได้มีหลักฐานชัดเจนค่ะว่าจริงๆแล้วฝั่งเขาเริ่มก่อนนะคะแล้วฝั่งเราเนี่ย เราได้มาก็จริงแต่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรมากมายเอาพูดกันตรงๆนะคะเพราะถ้าเกิดเราตอบโต้เราทำได้เยอะกว่านี้ค่ะเราคงไม่เล่นแบบเด็กๆแบบนั้นหรอกนะคะเพียงแต่ว่าอย่างงอแงค่ะ
ในส่วนของผ้ายันที่เดินทางมารับในวันนี้ค่ะพี่บุ๋มจะเอาไปมอบให้กับทางทหารที่ชายแดน
ค่ะ ใช่ค่ะก็ในเรื่องของพยัญที่มารับมอบในวันนี้เพราะว่าหลวงพ่อท่านระบุมาเลยค่ะว่าต้องมอบให้กับทหารในชายแดนนะคะซึ่งบุ๋มเองก็เชื่อว่า ทหารเองก็ต้องการขวัญและกำลังใจนะคะโดยสภาวะที่ยังไม่แน่นอนยังไม่นิ่งมากขนาดนี้นะคะอะไรที่เป็นกำลังใจได้อะไรที่สามารถทำให้เขาอุ่นใจได้เราก็ยินดีที่จะทำให้ทหารทุกคนค่ะ ประมาณนี้ท่านใดเพิ่มเติมไหมคะ
ประเด็นเรื่องของปริญญาคุณเซนบอกว่าเอาทิ้งไปแล้วพี่บุ๋มคิดยังไงบ้าง
อ๋อ เรื่องของปริญญาของทาง ท่านฮุนเซนนะคะจริงๆแล้วบุ๋มว่าในวันเวลาในอดีตในวันนั้นเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยเองก็คงรู้สึกถึงความแน่นแฟ้นของประเทศทั้งสองประเทศนะคะที่ดูเหมือนจะเป็นพี่น้องกันมานานก็คงไม่แปลกอะไรที่จะมอบให้เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศถูกต้องไหมคะแต่ในวันเวลาเนี้ยสิ่งที่มันเปลี่ยนไปบุ๋มว่าก็คงได้มองเห็นแล้วค่ะว่า ในมุมมองของผู้นำของเขาเนี่ยเป็นยังไง นะคะแล้วถ้าเกิดจะเพิกถอนก็ไม่แปลกอะไรที่ควรจะทำค่ะแล้วในสิ่งที่เขากระทำมากับประเทศไทยก็เหมาะสมแล้วค่ะที่จะเพิกถอนค่ะดังนั้นในส่วนของทางฮุนเซนจะพูดอะไรก็ตามนะคะปล่อยเขาเถอะค่ะเพราะว่าเขาทำกับเรามากกว่านี้อยู่แล้วค่ะ
แม่บุ๋มครับสุดท้ายเราอยากจะให้กำลังใจทหารแนวหน้ายังไงบ้างครับในตอน
อยากจะส่งกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าทุกคนค่ะบุ๋มเชื่อว่าขวัญและกำลังใจและการความกล้าหาญของทุกคนยังมีมากอยู่ดังนั้นอยากจะบอกว่ากองหลังอย่างพวกเราประชาชนอย่างพวกเรา ยังส่งกำลังใจอย่างเต็มที่ ยังอยู่เคียงข้างทหารทุกคนอย่างเต็มที่และตัวบุ๋มเองก็ยังจะสู้ไปพร้อมกับทหารทุกคนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ฝากอะไรถึงเจ๊มารีไหมคะ
ฝากอะไรถึงเจ๊มารีไหมก็ไม่มีค่ะวันนี้เขายังไม่อะไรกับดิฉันค่ะ <laughs> นะคะเพียงแต่ว่า ก็แค่หลังจากนี้บุ๋มขอแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะแต่ถ้าเกิดไอ้มุกของการที่บอกว่าจะไปปะทะกับเจ๊มารีหรืออะไรอย่างเงี้ยบุ๋มว่าเป็นมุกตลกค่ะแต่ถ้าในภาพของความชัดเจนของประเทศไทยบุ๋มจะพยายามทำให้ภาพของประเทศไทยเนี่ยไปได้ดีที่สุดในสายตาของสากลเอาพูดกันตรงๆอย่างนี้เรามองข้ามช็อตของเจ๊มารีไปแล้วค่ะ
ประเด็นเรื่องของ fake news ค่ะพี่บุ๋มที่ทางกัมพูชาเองมีการปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ทางเราจะมีการแบบเหมือนตอบโต้ไปยังไงได้บ้าง
ตอนนี้เราแคร์เรื่องทหารที่โดนระเบิดวันนี้ก่อนเอาทีละเรื่องก่อนเพราะอันนี้คือเรื่องด่วนนะคะและเป็นเรื่องใหม่แต่เพียงแต่ว่าเรื่อง fake news อย่างเก่าๆอย่างเช่นเรื่องควันพิษหรืออะไรพวกนั้นน่ะเราค่อยๆแก้กันได้เรามีหลักฐานอยู่แล้วค่ะนะคะเรามีหลักฐานเรามีแนวของเราอยู่แล้วค่ะเราค่อยๆแก้ไปทีละจุดได้อันนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะ
ตอนนี้
แต่เราจะทำแน่นอนค่ะ
ปัญหาเรื่องของศพผู้เสียชีวิตของเขมรและต่อตามมาเนี่ยมันคือโรคระบาดจะมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ แนวทางแก้ไขปัญหาของศพของฝั่งนู้นนะคะเนื่องจากว่าเขาปฏิเสธนะคะแล้วก็ไม่มาเก็บศพเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่บุกดินแดนเขาเราบุกดินแดนเขาไม่ได้เนาะเพื่อจะไปโรยผงปูนหรืออะไรอย่างที่หลายๆคนแนะนำ ก็แนะนำว่าเราได้แต่ส่งกำลังใจให้ทหารไทยที่ต้องมีกลิ่นบ้างอะไรบ้างจากฝั่งนู้นนะคะซึ่งผมเองก็ไปอยู่ตรงพื้นที่ตรงชายแดนตรงนั้นแล้วเพียงแต่ว่าเราบุกไปไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีกับระเบิดอีกหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่เราไม่สามารถเข้าไปช่วยเก็บศพฝั่งนู้นได้ค่ะ